ฝากไลน์ของเราไว้ด้วยนะ แอท toonunited วี หนึ่ง นะครับหรืออยากใกล้ชิดมากกว่านี้ดูได้ที่หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ที่ปักหมุดได้เลยนั่นเองนะครับเอาวันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสนะครับไปเริ่มกันที่ซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะต้อนรับคริสเตียโนโรนัลโดกันหน่อยก็แล้วกันแต่เจ้าตัวไม่ได้ลงสนามนะติดโทษแบนสองนัดเนื่องจากไปปัดมือถือของแฟนบอลเอเวอร์ตันตั้งแต่สมัยอยู่กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แมนยูไนเต็ดนั่นเองนะสี่ทุ่มตรงนะครับจ่าฝูงอัลนาเซอร์พบอันดับเจ็ดอัลตายนะอัลนาเซอร์ชนะสี่เสมอหนึ่งอัลตายชนะหนึ่งแพ้สี่ฟอร์มต่างกันชัดเจน head to head อัลนาเซอร์ก็เหนือกว่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้อัลตายแค่เกมเดียวจากฮานาล่าสุดที่เจอกันตัวเล่นครับอัลนาเซอร์นี่คุ้นหูหมดเลยอัลบาโรกอนซาเลสหลุยส์กุสตาโวแล้วก็แวงซองอาบูบาก้าไม่มี ซี อาร์ เซเว่น นะติดโทษแบนนะส่วนอัลตายนะครับมีฮัสซันอัลจูไบรีเดเนอร์และกองหน้าเป็นกีเอเบนซ่านะคู่นี้อัลนาเซอร์บังคับชนะสองประตูแฟนๆถึงจะเฮได้นะหนึ่งประตูไม่พอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งเราดูแล้วต่อให้ไม่มี ซี อาร์ เซเว่น แต่พวกเขาก็เหนือกว่าอัลตายชัดเจนวันนี้สองลูกสามลูกน่าจะทำได้มองเจ้าถิ่นนะครับอัลนาเซอร์